สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายนะคะวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะคะทุกท่านคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือการเจาะเด่น แต่ละรอบพี่น้องก็คือสูตรวิ่งลูดแต่ละรอบเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่าน สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า FC จะสามารถใช้ได้ทั้งวันเนาะพี่น้องเนาะทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนค่ะหุ้นจีน VIP นะคะมาดูวันที่15ก่อนเนาะค่ะว่าเขาหรือหลุด ว่าพี่น้องสิตามต่อบอหรือจังใดเนาะค่ะวันที่15นะคะใจให้เด่นรอบเช้า8และ7เด่นรอบบ่าย7และ6รอบเช้ามานะคะ4 8 9 3 4นะคะทุกคนเด่นมา8เข้าคู่8 9 9 8นะคะทุกคนคู่ตัวเด่นไม่ติดเนาะพี่น้อง รอบบ่ายนะคะจะให้7และ6มา3 9 6 1 6ค่ะพี่น้องเข้าคู่9 6 6 9นะคะทุกท่าน6มา2เด้งนะคะสำหรับรอบบ่ายเนาะพี่น้องแต่ว่า คู่6116ใจก็ไม่ได้จับให้นะคะพี่น้องจับแต่71นะคะ61ใจกระจุ้งว่าให้เพิ่นออกพี่น้องค่ะ เอาไปต่อพี่น้องรุ่นต่อเนาะค่ะ วันที่16นะคะถ้าชอบก็ขอให้โชคดีนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเขามีหลุดทุกเมื่อนะคะ สำหรับวันที่16นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เลข6และเลข5นะคะทุกท่าน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ6ค่ะ6 4 6 3 6 1 6 6 6 8 6 9 5นะคะ5 6 5 4 5 3 5 8 5 9 5 1เด่นรอบบ่ายค่ะอยู่ที่4และ3 4 6 4 5 4 1 4 9 4 3 48ค่ะพี่น้อง3ค่ะ36 35 31 39 38 30นะคะทุกท่านประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ65 43 64 63 56 54 53 4กับ3รอบบ่าย46 45 43 3ค่ะ36 35นะคะทุกท่านก็นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายค่ะทุกท่านค่ะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคนทีนี้ ใจจะพาทุกท่านมารับชมเลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่นะคะวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละ2คู่เนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6นะคะทุกท่านเบิ้ลประจำวันคือ11นะคะ1กับ6นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนเรามาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น6166ติดเลขเด่นประจำวันนะคะ6116นะคะ5ค่ะ5156ติดคู่ตัวเด่น5665นะคะทุกท่าน4กับ3รอบบ่ายและ1กับ6เด่นประจำวันเป็น4146ติดคู่ตัวเด่น4664นะคะ3ค่ะ3136ติดคู่ตัวเด่น3663ค่ะพี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะทุกคน สำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้แล้วแต่ FC ทุกท่านจะชอบนะคะ ชอบก็ตามได้นะคะทุกท่านใจหาความน่าจะเป็นวางไว้แล้ววางไว้ให้แล้วนะคะหรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบเนาะพี่น้อง ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายวันที่16มิถุนายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ